สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอบทที่ สิบเจ็ด กันนะครับผม เริ่มจากปฏิกิริยาเคมี ในการกัดกร่อนด้วยปฏิกิริยาเคมีนั้นมี สอง ประการ อันได้แก่ หนึ่ง การกัดกร่อนโดยปฏิกิริยาเคมีโดยตรง ซึ่งมันก็จะเกิดระหว่างโลหะและออกซิเจน ซึ่งมันก็แบ่งย่อยได้อีก สอง กรณี นั่นก็คือน้ำและความชื้นเป็นตัวร่วมทำปฏิกิริยา สอง ไม่มีความชื้นร่วมทำปฏิกิริยา เช่น การรวมตัวของออกซิเจนกับน้ำ เมื่ออุณหภูมิสูงและอากาศแห้งมากๆ จะทำให้เกิดสนิมเหล็กขึ้น ไปฮะข้อต่อไป เกิดจากการแตกตัวของไฮโดรเจนในกรด เช่น การกัดกร่อนของเหล็กที่จุ่มอยู่ในซัลฟูริกแอซิด หรือคือกรดกำมะถันนั่นแหละครับ สาม เกิดจากการส่งถ่ายไอออนจากโลหะชนิดหนึ่งไปอีกชนิดหนึ่ง ในระหว่างการเกิดปฏิกิริยา เช่น การกัดกร่อนของเหล็กที่จุ่มลงในสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟต
อิทธิพลของออกไซด์ในการกัดกร่อนคอปเปอร์และอลูมิเนียม จากปฏิกิริยาระหว่างโลหะกับออกซิเจน จะเกิดออกไซด์ปกคลุมผิวโลหะ ซึ่งออกไซด์ที่ปกคลุมผิวโลหะอยู่นี้มีอิทธิพลอย่างมากต่อการกัดกร่อนในโลหะต่างๆ แต่ออกไซด์ที่เกิดขึ้นบนผิวทองแดงหรืออลูมิเนียม จะมีความแข็งและมีเนื้อหนาทึบกว่าเนื้อของทองแดงหรืออลูมิเนียม ดังนั้นเมื่อเกิดออกไซด์ได้ระยะหนึ่งออกซิเจนในอากาศจะไม่สามารถผ่านเข้าไปถึงเนื้อโลหะที่มีออกไซด์นี้คลุมอยู่ได้ เนื้อโลหะก็จะคงอยู่ในสภาพปกติ ไม่มีการกัดกร่อนเกิดขึ้นอีก เช่น เมื่อทิ้งทองแดงไว้ในอากาศ ทองแดงจะถูกกัดกร่อนที่ผิวเพียงระยะหนึ่งเท่านั้น จะไม่ลุกลามถึงเนื้อทองแดงในขั้นต่อไป การเกิดออกไซด์บนผิวเหล็ก สนิมเหล็ก สนิมเหล็กจะมีลักษณะเป็นรูพรุน ทำให้ออกซิเจนในอากาศสามารถผ่านออกไซด์ที่คลุมผิวหน้าอยู่ และเข้าทำปฏิกิริยากับเนื้อเหล็กที่อยู่ภายใต้ออกไซด์นี้ เกิดเป็นออกไซด์ในขั้นต่อๆไปได้ ลักษณะของออกไซด์หรือสนิมเหล็กที่เราเห็นเป็นสะเก็ดจับกันเป็นชั้นๆ เกิดขึ้นได้ในลักษณะดังกล่าว ซึ่งสนิมเหล็กเหล่านี้จะเกิดขึ้นเป็นชั้นๆ ถึงภายในโครงสร้างของเหล็ก ทำให้เกิดการกัดกร่อนลึกลงไปถึงเนื้อเหล็กได้ ดังนั้น ถึงแม้ว่าอลูมิเนียมจะสามารถทำปฏิกิริยากับออกซิเจนได้ง่ายกว่าเหล็ก แต่การกัดกร่อนจะเกิดขึ้นช้ากว่า อันเนื่องมาจากการป้องกันโดยธรรมชาติของออกไซด์ของอลูมิเนียมที่เกิดขึ้นบนผิวนอกสุดของมัน
วัสดุเสริมแรงด้วยอนุภาคนะครับ แบ่งออกเป็น สอง ประเภทนะครับ ได้แก่อนุภาคขนาดใหญ่นะครับ และอนุภาคขนาดละเอียดนะครับ ก็คืออนุภาคขนาดใหญ่ก็คือ ในวัสดุผสมนะครับ ประเภทนี้นะครับ เฟสอนุภาคนะครับ จะมีความแข็งและโมดูลัสความยืดหยุ่นสูงกว่าเนื้อพื้นนะครับ ส่วนอนุภาคละเอียดนะครับ ก็คือเนื้อพื้นรับแรงกระทำส่วนใหญ่นะครับ เพิ่มอนุภาคขนาดเล็กที่อยู่กระจายตัวกัน ก็ยับยั้งการเคลื่อนที่ของ dislocation ได้ครับ
สองจุดหนึ่ง ลักษณะของอิเล็กโทรไลติกเซลล์ โดยนำโลหะสองชนิด เมื่อจุ่มอยู่ในสารละลายอิเล็กโทรไลต์ แล้วต่อขั้วโลหะทั้งสองให้ถึงกัน จะเกิดมีกระแสไฟฟ้าขึ้น ลักษณะแบบนี้เราจะพบในแบตเตอรี่รถยนต์ หรือถ่านไฟฉาย ในลักษณะการเรียกชื่ออิเล็กโทรไลต์จะเป็นไปตามค่าความต่างศักย์ของโลหะทั้งสอง คืออิเล็กโทรด ที่มีค่าความต่างศักย์สูงจะเป็นขั้วบวก ส่วนอิเล็กโทรดที่มีค่าความต่างศักย์ต่ำจะเป็นขั้วลบ ขั้วบวกขั้วลบแสดงจำนวนอิเล็กตรอน บวกคือขั้วที่ขาดอิเล็กตรอนจะไม่กัดกร่อน ลบคือขั้วที่อิเล็กตรอนเกิน จะถูกกัดกร่อน แอโนดแคโทด แสดงทิศทางของอิเล็กตรอน แอโนดคือขั้วที่อิเล็กตรอนวิ่งออก แคโทดคือขั้วที่อิเล็กตรอนวิ่งเข้า ข้อสังเกตอิเล็กโทรดของ Simple Electric Cell คือ Galvanic Element จะเป็นโลหะต่างชนิดกัน ขั้วที่อิเล็กตรอนวิ่งออกเรียกว่าแอโนด และขั้วที่อิเล็กตรอนวิ่งเข้าเรียกว่าแคโทด จะเห็นได้ว่าอิเล็กโทรดที่เป็นขั้วเดียวกัน เช่น ขั้วบวกจะเป็นได้ทั้งแอโนดและแคโทด เมื่อลักษณะของเซลล์ไฟฟ้าต่างกัน คือแบบ Simple หรือแบบ Electrolytic Cell เราจะมีหลักพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างขั้วบวกขั้วลบ แอโนดและแคโทดดังนี้
สองจุดสอง หลักการเกิดการกัดกร่อนแบบ Galvanic Element ซึ่งจะใช้อิเล็กโทรดคอปเปอร์และซิงค์เป็นตัวอย่าง ก่อนอื่นเราควรทราบคุณสมบัติบางชนิดทางไฟฟ้าของวัสดุเสียก่อน ไอออนคืออะตอมหรือกลุ่มอะตอมของธาตุใดก็ตามที่มีจำนวนโปรตอนและอิเล็กตรอนไม่เท่ากัน โดยที่โปรตอนมากกว่าอิเล็กตรอนจะเรียกว่าไอออนบวก และอิเล็กตรอนมากกว่าโปรตอนจะเรียกว่าไอออนลบ ความดันสารละลายไฟฟ้าคือคุณสมบัติของธาตุหรือสารประกอบในการแตกตัวเป็นไอออนได้มากหรือน้อย ถ้าแตกตัวเป็นไอออนได้มากก็มีความดันสารละลายไฟฟ้าสูง และสาร และสารทุกชนิดจะพยายามรักษาจำนวนไอออนที่ตนสามารถแตกตัวออกมาได้ให้เป็นปกติเสมอ Galvanic Element เมื่อจุ่มทองแดงคอปเปอร์ และสังกะสีซิงค์ลงในกรดกำมะถัน เจือจางและโยงด้วยลวดทองแดง ทองแดงและสังกะสีจะแตกตัวเป็นไอออนบวกอยู่รอบๆแท่ง เป็นซิงค์ไอออนและคอปเปอร์ไอออน แต่เนื่องจากซิงค์มีความดันสารละลายไฟฟ้ามากกว่าคอปเปอร์ ดังนั้นจำนวนซิงค์ไอออนจึงมากกว่าคอปเปอร์ไอออน เมื่อไอออนบวกถูกผลักออกมาอยู่รอบๆแท่ง จะทำให้ภายในแท่งมีไอออนลบ นั่นคืออิเล็กตรอนจะมากกว่าโปรตอน ในแท่งโลหะ ทั้งเพื่อให้อิเล็กตรอนทั้งสองแท่งเท่ากันจากอิเล็กตรอนจากซิงค์จะวิ่งไปยังคอปเปอร์ทำให้เกิดการแยกสลายทางเคมี ในการอิเล็กโทรไลต์แบบนี้ส่วนมากใช้ในห้องปฏิบัติการเคมี เช่นกรรมวิธีแยกน้ำด้วยไฟฟ้า ซึ่งจะได้แก๊สไฮโดรเจนและออกซิเจน หรือการทำทองแดงให้บริสุทธิ์เป็นต้น
喜びずっと大事にするよ。